เริ่มเกมแล้วครับ ก็อยู่ในชุดเก่งนะครับ เสื้อแดงแขนขาวครับทางด้านของ โปลิศ เทโร เอฟซี เปิดเสาไกลนะครับ โมงตั้งมาแล้วได้โมงลูกนี้เรียบร้อยแล้วครับโอ้บอลจาก กองหลังนะครับที่ขึ้นมาเติมครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับนำอยู่ลูกหนึ่งด้วย ทีเนี้ยดึงเข้าซ้ายแล้วลองยิงดูรับกระชอกโดนซ้ำโอ้โห มายังโด ด้านในมีอยู่หนึ่งคนเอากระชอกได้ยิงซ้ำแล้วเข้าไปแล้วครับ
อืม โอ้โห
โอ้เดี๋ยวต้องไปดูกันว่าสุดท้ายเปิดอีกทีหนึ่งจับได้แล้วพิทักษ์พิทักษ์ยิงลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
ประสิทธิ์เลยครับมา เข้าซ้ายขอลองยิงดูประสิทธิ์รับกระชอกอีกแล้วแม่ เราผู้ตัดสินก็เป่าจบไปเลยดีกว่าครับสี่นาทีครบพอดีครับคู่นี้
ก็แบ่งแต้มกันไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ